นี่เธอมาหลอกฉันทำไมอ่ะ
ขอขวดให้ลุงเถอะ
จะไปไหน
ปล่อย
ได้จริงปะ แน่นอนสิได้ได้จริงเปล่า แน่นอน แน่ละสิถามฉันเพิ่มเยอะๆนะวันนั้นกินไม่อิ่มเลยอ่ะบอกเขาแถมเยอะๆเพิ่มเยอะๆเลยเออเจอกันร้านเดิมนะมึง เออมึงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ให้พี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ มันมาพูด ทำไมน้องเขาใจดีจัง แต่ไปหลบทำไมก็ไม่รู้ ของฟรีลาบปาก เด็กบ้านี่
อืมครับ
ป้า มาเรียกอะนะ
หนูถ้าผิดคนหรือเปล่าพี่ไม่ใช่พ่อของหนูนะ
ก็ป้า ก็มาเรียกแล้วอะถ้าหนูกลับไปแล้วไม่มีป้ามาจะว่ายังไง
มีเมียแล้วเหรอเนี่ยนี่เธอมาหลอกฉันทำไมอ่ะ
เอาเถอะเขาจะผิดแล้วหนูมาทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ไอ้สะใจสะใจ มีลุงมาเก็บขวดด้วย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
หนูอย่าเตะขวดลุงสิขอขวดให้ลุงเถอะ
ไม่ลุงไปหาคนอื่นเองสิ
ได้ลุงขอเถอะลุงจะเอาไปขายหนูหนู หนู โอ้ยเด็กคนนี้นี่นะทำไมต้องมาแกล้งกันด้วยเนี่ยคนที่จะเก็บขยะไปขายอยู่ยิ่งหายากอยู่นะเนี่ยหนูหนูเอามาให้ลุงก่อนอย่าเตะเล่นหนู
คุณลุงคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไอเด็กคนนั้นน่ะสิลุงกำลังจะเก็บขวดอยู่เนี่ยมันก็มาเตะขวดลุงไปไม่รู้จะเอาไปที่ที่ไหนไปขายเนี่ย
นั่นเด็กที่เอาน้ำโค้กมาแกล้งฉันนี่
โอ้ใช่มันแสบมากผมเพิ่งโดนความแสบของน้องเขามาเลย
ป้า มาเรียกอะนะ
มีเมียแล้วเหรอเนี่ยนี่เธอมาหลอกฉันทำไมอ่ะ
อืมคนเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
ใช่ผม
ค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูโดนรังแกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหนู
เฮ้ย เฮ้ยไอเด็กนี่
โดนรังแกช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอเด็กนี่พามอะไรเยอะแยะฮะ
ทำไมก็จะพูดอะมีปัญหา ช่วยด้วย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 แน่จริงก็จับให้ได้สิ
จะไปไหน
ปล่อย
จะไปไหนฮะ
ปล่อย
ฮะไอเด็กอวดดีนี่ต้องโดนสักที
เฮ้ยปล่อยตรงนี้ด้วย ปล่อยเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ปล่อยนะจะแจ้งตำรวจจริง
แล้วลุงเป็นใคร ฮะถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่ามายุ่งจะดีกว่าปะ
ต้องทำได้เด็กทำไมอ่ะปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
ตำรวจมา ตำรวจมา
ฝากไปก่อนนะมึงไอเด็กเวรแม่
ลุงเป็นไรไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
ลุงเป็นไรไหมคะ
โอ้ย โอ้ยแล้วหนูล่ะเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
หนูขอโทษคุณลุงนะคะ
อ่าโอเคไม่เป็นไร แล้วทีหลังอ่ะ หนูอย่าทำแบบนี้อีกนะ มันอันตรายกับตัวหนูเองด้วยแล้วสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันไม่ได้น่ารักเลย ไม่มีใครชอบเด็กเกเรหรอกรู้ไหม
หนูขอโทษคุณลุงอีกครั้งนะหนูเข้าใจแล้ว
ดีละถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไปขอโทษคนอื่นๆด้วย ไป
หนูขอโทษพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่หนูแกล้งพี่ไป
ไม่เป็นไรดีแล้วที่สำนึกอ่ะอืมต่อไปก็อย่าทำคนอื่นนะ
ดีแล้วให้อภัยเด็กมันนะ
โอเคครับ
สองคนนะ
ครับผม
ทีหลังเราก็อย่าทำอีกนะลูก